ค่ะ
บิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้ รักษาราชการทำหนังสือถึงประธานกตลคือนายก
ค่ะ
บอกว่ามี2ทางเลือก 1 ไล่บิ๊กโจ๊กออกเลย
ค่ะ
และ 2 ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้โอกาสจะกลับมาได้
อืม
พร้อมกับลูกน้องอีก4 ใช่ไหมเด็ดปีกยังไม่เด็ดหางบิ๊กโจ๊กอันเนื่องจากกรณีเว็บพนันใช่ไหมวันนี้ค่ะสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ออกแถลงการณ์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่า คือขอเรียนสมาชิกพี่น้องชาวปักษ์ใต้ สมาคมเคารพกฎหมาย แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยบิ๊กโจ๊กเป็นนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ การดำเนินกิจการต่างๆยังเป็นไปตามปกติภายใต้การนำของบิ๊กโจ๊กต่อไป กระบวนการทางกฎหมายมีหลายขั้นตอนเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับ นะเพราะฉะนั้น ก็จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปคำสั่งให้ออกจากราชการเนี่ยทางกฎหมายยังอุทธรณ์ได้มีสิทธิชี้แจงข้อเท็จจริงและอุทธรณ์ต่อคำสั่งได้สามารถดำเนินการทางศาลอีกหลายวิธีประกอบกับตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
สมาคมชาวปักษ์ใต้มุ่งมั่นทำงานตามวัตถุประสงค์ของสมาคมก็ยังมีบิ๊กโจ๊กอยู่นั่นแหละ
อืม
ก็เรียกว่ายังมีบิ๊กโจ๊กอยู่บิ๊กโจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก็ไปดำเนินการแก้ไขตามเอาหลักพยานหลักฐานไปดำเนินการต่อสู้กันต่อไปวันนี้ยังไม่มีเงาบิ๊กโจ๊กมาทำงานนะ
ค่ะ ค่ะ อ้าว
ก็ให้ออกจาก
บิ๊กต่อ
ก็จะให้ทำงานยังไงอะ
ราชการไง
ก็พักอยู่
ก็ให้ออกจากราชการแล้วไง
บิ๊กต่อก็ด้วยนะ
บิ๊กต่อ
อ๋อบิ๊กต่อก็ไม่ม
จะเป็นยังไงต่อ
หายไปนะบิ๊
า
จะเป็นยังไงต่อ
กต่อหายไปนะวันนี้บิ๊กโจ๊กไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยหลังจากบิ๊กต่าย
ต้องทำงานที่สำนักนายก
อ๋อ
นะจะไม่รู้ว่าชื่อบิ๊กต่ายน่ารักนะ
ค่ะ กิตรัตน์
คุณกิตรัตน์ชื่อบิ๊ก
ตาย
อ่า
ต่าย
ค่ะ
แต่อันนี้ก็ให้ออกไปก่อนกับตำรวจอีก4นายในคดีฟอกเงินเว็บพนัน BNK Master
ค่ะ
แล้วเซ็นคำสั่งให้ตำรวจทั้ง5นายออกจากราชการไว้ก่อนนะเช้านี้ก็ยังไม่เจอเลยบิ๊กโจ๊กยังไม่ขยับไปไหนเลยนะจ๊ะทั้ง4นายเลย โทรไปก็ไม่รับสายด้วย
ค่ะ
ไม่มีอะไรขยับเลยสุรเชษฐ์หักพานโทรไปก็ไม่รับสายเด็ดปีกสุรเชษฐ์หักพานเด็ดหางยังไม่ได้
ค่ะ